สวัสดีครับ วันนี้ผมมีความรู้สึกหลังดูหนังเรื่อง Super Who Hero Hero มาพูดให้ฟังกันครับผม
Action ผมคือซูเปอร์ฮีโร่คนแรกที่ทำอุปกรณ์หลุดไปทั้งยวง
ยอดมนุษย์ค้างคืน
ยอดมนุษย์ค้างคืนเหรอโอ้โหนมเป็นนม
พี่ชายฉันคิดว่าตัวเองเป็นตัวละครที่เล่น
โอเคครับผมสำหรับหนังเรื่อง Super Who Hero Hero ที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับผมหลังจากที่ผมได้ดูแล้วนะครับผมหนังเรื่องนี้มันจะเป็นหนังที่กำกับโดยผู้กำกับหนังเรื่อง City Hunter นะครับผมถ้าใครเคยได้ดูหนังเรื่อง City Hunter นะพอมาหนังเรื่องนี้ก็เขาจะเอาแบบซูเปอร์ฮีโร่นะครับผมมาเหมือนประมาณว่ามาล้อมาเล่นกันนั่นเองนะครับผมซึ่งในความรู้สึกหลังดูของผมนะผมมองว่าหนังอะเชยมากมุกเชยชิบหายพูดเลยมุกอะมันเชยมากเชยแบบ เหมือนย้อนกลับไปหนังที่เป็นพวก Scary Movie ยุคแรกๆอ่ะทำนองนั้นอ่ะมันเป็นมุกทำนองนั้นเลย ผมดูแล้วผมแทบจะแบบว่าหาจุดที่มันจะขำไม่ได้เลยแทบจะแบบอยากจะช่วยขำแต่หนังไม่ทำให้ขำได้เลยนะครับผมมันเป็นอะไรที่แบบเชยบรมเลยนะส่วนตัวเนื้อเรื่องก็คร่าวๆก็คือตัวพระเอกเนี่ยไปแคสหนังแต่ในตอนแรกตัวเองไม่ได้นะไอคนที่ได้ก็เป็นอีกคนนึงแต่ปรากฏว่าไอคนที่ได้เนี่ยเสือกประสบอุบัติเหตุรับงานไม่ได้ทีนี้ก็มาตกอยู่ที่พระเอกพระเอกก็ได้เป็นก็ได้ไปแสดงแล้วน้องตัวเองก็แบบโทรมาว่าพ่อถูกยิงตัวเองก็เกิดแบบทำไงดีวะไปเห็นรถในกองถ่ายก็เลยขี่ไปหาพ่อแล้วคราวนี้ก็เกิดอุบัติเหตุตัวเองก็ความจำเสื่อมพอหลังจากที่ความจำเสื่อมเนี่ยเรื่องวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนี้แหละตั้งแต่ตอนที่พระเอกมันความจำเสื่อมทั้งหมดเนี่ยแหละมันจำตอนแรกมันจำอะไรไม่ได้นะแต่ทีเนี้ยมันเหมือนประมาณว่าไอ้พวกเทคโนโลยีที่ในหนังเขาสร้างเอาไว้ให้นะเพื่อที่ประกอบในภาพยนตร์ของที่มันแสดงเนี่ยติดตัวมันไปด้วยมันก็กดนู่นกดนี่จนแบบจากความจำเสื่อมจำชื่อตัวเองไม่ได้กลายเป็นแบบไปจำซะว่าตัวเองเป็นยอดมนุษย์ซะแล้วแล้วก็มีลูกเมียประมาณนั้นอ่ะผมบอกได้แค่นี้อ่ะแล้วเรื่องวุ่นวายทั้งหมดก็ดำเนินไป ในส่วนตัวผมเองนะโคตรจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้เลย ถ้าให้ผมพูดตรงๆผมโคตรของโคตรจะไม่ชอบเลย มุกเชยบทเชยสิ่งต่างๆที่ใส่เข้ามาเนี่ยให้เราตลกเนี่ยผมไม่รู้นะว่าใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่าแล้วใครที่ได้ดูแล้วก็มาบอกกันได้นะครับผมแต่ในส่วนตัวผมคือแบบเฮ้ยเมื่อไหร่หนังจะจบสักทีวะ เข้าใจไหมคืออยากจะลุกออกจากโรงมากเลยอะถ้าเทียบกับ City Hunter นะที่ทำเอาไว้โหภาคนี้คือแบบเป็นหนังที่มุกฝืนมากหาความตลกไม่เจอมันเป็นความตลกที่แบบมุกแบบนี้อีกแล้วเหรออย่างนี้อีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นประมาณนั้นอะความรู้สึกเทียบกับ City Hunter ไม่ติดเลยล่ะ ถ้าในความรู้สึกผมนะไม่ใช่ว่าเราไม่เก็ตมุกของฝรั่งนะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าผมดูภาคไทยเพราะฉะนั้นในมุกต่างๆที่ในหนังพูดอ่ะมันจะเป็นมุกในเชิงที่เราอ่ะเข้าใจได้ง่ายอยู่แล้วแต่ตัวอย่างที่เราได้ดูก่อนที่จะหนังจะฉายเนี่ยมันตลกแต่พอไปดูหนังจริงๆอ่ะโคตรอยากให้หนังจบอ่ะผมไม่ชอบเลยผมพูดตรงๆผมไม่ชอบเลยจริงๆสำหรับหนังเรื่อง Super Who นะครับผม Hero Hero คะแนนที่ผมจะให้ก็คือ2เต็ม10ครับก็ให้ทุกคนไปตัดสินกันเอาเองนะโอเคครับผมก็จบไปแล้วกับการรีวิวหนังเรื่อง Super Who Hero Hero นะครับผมหนังเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับผมที่เราจะเอามารีวิวกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องระบายหนังของเราด้วยนะครับผม สำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากเลยครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมก็ไปกดติดตามกันได้นะครับผมอยู่ด้านข้างนี้เลยครับผม แล้วเจอกันกับหนังเรื่องใหม่นะครับผมวันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย